หลังคาไฮลักซ์นะครับรีโวนะครับ หัวเดี่ยว ด้านบนนะครับมันบุบนะครับ ก็เกิดจากการใช้งานนะครับ ก็ก่อนที่จะเคาะนะครับ มันไม่มีที่ล้วงเนาะสำหรับหลังคาไฮลักซ์รีโวไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าหลังคาบุบนะครับ เราก็จะต้องถอดผ้าหลังคาลงนะครับ ดึงนะครับ ดึงยางนะครับ ขอบวงกบออกนะครับเอาออกให้หมดเลยนะครับเอาออกให้หมดเลย คันนี้ก็เป็นงานทำสีทั้งคันนะครับ แกะฝาครอบเสานะครับ ซ้ายขวาออกนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีบังแดดนะครับ หมุนออกทางด้านซ้ายนะครับสำหรับขาล็อกบังแดดนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ก็รื้อกับช่างเพชรคนละฝั่ง ในส่วนของบังแดดนะครับก็จะมีฝาปิดนะครับ ก็งัดฝาปิดนะครับ งัดออกมานะครับ แล้วก็ดึงฝาปิดออกดึงฝาปิดออกเรียบร้อยก็ต่อไปนะครับก็หมุนนะครับน็อตสี่แฉก จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ตัวนะครับฝั่งละ 2 ตัวคลิปนี้ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ ทั้งถอดบังแดดนะครับ ทั้งถอดบังแดด ทั้งถอดไฟหลังคา ถอดมือโหนนะครับ เพื่อนๆก็ดูไปสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ การถอดผ้าหลังคานะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟส่องสว่างในเก๋งนะครับไฮลักซ์รีโวนะครับ ก็จะมีกิ๊บทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เราก็งัดลงมาตรงๆเลยนะครับ นี่แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับวีโก้จะมีน็อตอยู่ด้านในนะครับวีโก้แชมป์นะครับดีแม็กจะเป็นขาล็อกด้านข้างนะครับ นี่อันนี้ก็ให้ช่างเพชรนะครับ ช่วยรื้อนะครับ ช่างเพชรก็เริ่มรื้อประกอบเป็นแล้วนะครับเพื่อนๆ FC นะครับ เริ่มรื้อประกอบเป็นเริ่มเคาะเป็นนะครับ เริ่มเก็บของได้นะครับ แต่ต้องเตือนบ่อยๆหน่อยตัวนี้จะเป็นกิ๊บล็อกมือโหนนะเพื่อนๆกิ๊บล็อกมือโหนตรงนี้นะครับ ฝั่งขวานะครับ ถ้าเป็นตัวรุ่นธรรมดานะครับ ตัวหัวเดียวนะครับ จะไม่มีมือโหนให้นะครับ ใครอยากจะซื้อมาใส่นะครับ ก็แกะฝาออกแล้วก็ซื้อมือโหนมาใส่ได้เลยนะครับกิ๊บล็อกผ้าหลังคาก็จะมีนะครับด้านหลังนะครับ3ตัวด้านข้างนะครับ สิ่งที่จะถอดก็จะเป็นน็อตยึดเข็มขัดนะครับน็อตยึดเข็มขัดถอดฝั่งเดียวก็ได้นะครับ อยากจะถอดสองฝั่งก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับ นี่ดึงยางออกทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวสลับกันนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเพชรไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ผมก็จะมาฝั่งนี้นะครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกไปนะครับสำหรับงานเคาะนะครับ ถ้ารื้อประกอบเป็นนะครับสามารถรื้อแล้วก็ประกอบเองได้จำได้ นะครับ วิธีการเคาะก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะสำหรับเคาะงานซ่อม นะครับ เพียงแค่ คำนวณเหล็กให้ดีๆ นะครับ อ่านเหล็กออกนะครับ ว่าเหล็กมีลักษณะแบบไหนสูงต่ำโค้งนูน ลึกตื้นหนาบางอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับช่างเคาะนะครับก่อนอื่นก็ต้องฝึกรื้อฝึกประกอบก่อน เหมือนดังช่างเพชรตอนนี้ก็ไล่รื้อไล่อะไรได้แล้วนะครับ ในส่วนของมือโหนนะครับ ใช้เป็น เหล็กบางๆนะเพื่อนๆ FC ไขควงแบนบางๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีไขควงแบน ให้ใช้เป็นมีดคัตเตอร์นะครับ หรือไม่ถ้ามีเล็บ ยาวๆนะครับ ก็ใช้เล็บเกี่ยวฝาปิดมันออกมานะครับ อย่าไปใช้ไขควงกลมๆ อย่าไปใช้ไขควงแบนใหญ่ๆ นะครับ มันจะทำให้มือโหนเสียหายนะครับ มันก็งัดออกไม่ยากนะครับ ใช้เล็บเกี่ยวออกมาก็ได้ ด้านในก็จะเป็น น็อตเบอร์ 10นะครับ2ตัว สำหรับใครที่อยากจะถอดเปลี่ยน อย่าใส่สลับกันนะครับ มือโหนนะครับ ตัวฝาปิดต้องอยู่ด้านล่าง ไฮลักซ์รีโวไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูง นะครับ ตัวฝาปิดต้องอยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ใช่เอาไปอยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าเห็นหลายๆท่าน นะครับ ประกอบมาเอามือโหนเอาฝาปิดไปอยู่ด้านบนนะครับ ทีนี้มือโหนมันจะอยู่ในตำแหน่งที่เฉียงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับ สายไฟสำหรับส่องสว่างในเก๋งนะครับ มันก็จะมีขาล็อกนะครับ ก็ใช้ไขควงแบนจิ้ม ทั้งสองขา นะครับ พอจิ้มทั้งสองขาเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ ใช้เหล็กงัดกิ๊บ ออกมาแล้วงัดออกมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็เพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืม คอมเมนต์กันเข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่างศักดิ์ด้วย นะครับ ก็มีทั้งวิธีการถอดบังแดด ถอดไฟในเก๋ง นะครับ ถอดอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ ส่วนใครที่อยากจะ ให้ช่างศักดิ์ลงคลิปเกี่ยวกับอะไร นะครับ เพื่อนๆ FC ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าช่างศักดิ์ยินดี ให้บริการแล้วก็ยินดีทำคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดู ถ้ามีเวลาก็จะทำช่วงไหนดัดแชสซีก็จะมีคลิปดัดแชสซีช่วงไหนรื้อรถก็จะมีคลิปรื้อรถนะครับ ก็ทำให้ ทุกคลิปนะครับ ทุกคันทุกรุ่นนะครับ มันเป็นหน้าที่ของช่างศักดิ์ทั้งเคาะรถทำสีรถนะครับ ถอดประกอบหรืออุปกรณ์ช่วงล่าง แล้วก็ถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกัน ผิดถูกยังไงก็อย่าว่ากันนะครับ คลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ช่างศักดิ์ด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย